สวัสดีครับ เราจะพูดถึงการเชื่อมต่อพิเศษ ที่กระตุ้นเซลล์สมอง ในระดับอะตอม ซึ่งประกอบด้วยสนามพลังงานของ quantum field หรือคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มข้นสูง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความถี่พิเศษนี้จะเข้าไปทะลุทะลวงในระดับของยีนหรือ DNA ของพวกเราทุกคน ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางควอนตัมหรือการตอบสนองของความรับรู้ที่เรียกว่า Pink Wave เป็นการขยายประสบการณ์ของความรู้สึกที่เรากำลังตื่นรู้กับชีวิต และนั่นหมายถึงการรีเซ็ตระบบจิต ที่เต็มไปด้วยพลังงานของความตื่นรู้ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาของความรู้สึก ของความรู้สึกที่ทรงพลัง ที่เรากำลังซาบซ่านและมีการตอบสนองต่อสารเคมีในสมอง มีการหลั่งสารโดส หรือการหลั่งสารโดพามีน ออกซิโทซิน เซโรโทนิน และสารเอนโดรฟิน ซึ่งกำลังมีปฏิกิริยาของความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงบ ความตื่นรู้ ความมีชีวิตชีวา และความมีสติอย่างลึกซึ้ง ประสบการณ์นี้จะทำให้พวกเราทุกคน ได้สัมผัสกับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม มันหมายถึงการ rebirth เกิดใหม่ในร่างเดิม เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจที่ทรงพลัง กับจิตใต้สำนึกที่กำลัง reset ตัวเองใหม่ไปสู่ความสำเร็จแบบ supernatural หรือความสำเร็จแบบสุดยอดมนุษย์ ที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง คลื่นความถี่นี้จะมีความสอดคล้องผสมผสานกับการหายใจของเรา ยิ่งเราหายใจลึกเข้าไปเท่าไหร่ หายใจอย่างมีความรู้สึกของสติสัมปชัญญะมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะรู้สึกถึงความตื่นรู้ในระดับของสติสัมปชัญญะมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันหมายถึงการเปิดสวิตช์จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก เปิดสวิตช์ของ Supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เรากำลังปรับคลื่นสมองสู่ Gamma Wave ซึ่งเป็นคลื่นสมองพิเศษ ในการเข้าถึงความหยั่งรู้ในประสบการณ์มนุษย์ที่จะทำให้เรา ค้นพบ คุณค่าและความหมายของการเกิดมาบนโลกใบนี้ มันหมายถึงการใช้ชีวิต ที่เรากำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ และรู้สึกกับความหมายและการมีชีวิตอยู่ ในโลกนี้อย่างแท้จริง ขอให้พวกเราทุกคน ได้โปรแกรมจิตด้วยการทำสมาธิ ผ่านการมีสติอยู่กับลมหายใจ การกระตุ้นคลื่น ไฟฟ้าหรือนิวรอนผ่านอะตอมหรือนิวเคลียส ซึ่งเป็นการสั่นสะเทือนอนุภาพของ โปรตอนและนิวตรอนให้เกิดอนุภาพในระดับของพลังงานในระดับของอะตอม ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา ทางควอนตัม หรือปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ฟิวชัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึกถึงการตื่นรู้ ความรู้สึกถึงพลังงานที่มัน กำลังลุกโชนขึ้นในดวงวิญญาณของเรา และมันคือการเข้าถึงสุดยอดประสบการณ์ของ มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่กำลังเข้าสู่การ warp code ที่เราเรียกว่าการถอดรหัส Infinity Code สุดยอดกระบวนการของการโค้ดจุนจิต ที่เรากำลังสัมผัสกับ ประสบการณ์นี้ อย่างแท้จริง